สิงหานี้ดีลใหญ่กับรถคันพิเศษ เพียงแค่ทดลองขับ รับไปเลยกระเป๋าผ้าธารา
และสำหรับลูกค้าออกรถนะคะ รับไปเลยพวงกุญแจธาราสุดสวยแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าที่จองรถกับธาราอีซูซุยังได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่ทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นบัตรน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทสร้อยคอทองคำ1สลึง และมอเตอร์ไซค์
และพิเศษสำหรับลูกค้า MU-X ลุ้นรับรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำ1สลึง ลำโพง Marshall และบัตรน้ำมัน 2,000 บาท ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่า 100,000 บาท
หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมรถ หรือเข้ามาสอบถาม สามารถเข้ามาพบกับเราได้ที่ธาราอีซูซุทั้ง 9 สาขา และพิเศษในเดือนสิงหาคมนี้ธาราอีซูซุยังมีกิจกรรมต้อนรับวันแม่ พร้อมกับของรางวัลดีๆ และโปรโมชั่นดีๆ ภายในงานอีกเพียบ ติดตามข้อมูลข่าวสารทางช่องทางออนไลน์ของเราได้ที่ Facebook IG Line TikTok และ YouTube ของรางวัลมีจำนวนจำกัดนะ
อย่าลืมนะคะ คิดถึงกระบะ คิดถึงธาราอีซูซุ